คล็อปเล็งยืมตัว wonderkid จากงูใหญ่ เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่กลายมาเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทีมของเจอร์เก้นคล็อปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเจ้าหนูกาเบรียล บาโบซาดาวยิง wonderkid จากสโมสรอินเตอร์มิลาน หลังจากที่สปอร์ตมีเดียเซตรายงานว่าลิเวอร์พูลพร้อมยื่นข้อเสนอยืมตัวศูนย์หน้าวัย 20 กะรัตเข้ามาเพิ่มทางเลือกเกมรุกในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ และนอกจากหงแดงที่กำลังให้ความสนใจดาวยิงดีกรีทีมชาติบราซิลชุดแชมป์โอลิมปิก 2016 มาเพิ่มออปชั่นในเกมรุกรับลมหนาวแล้ว ก็ยังมีกระดูกชิ้นโตอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล เชลซี หรือแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต่างก็พร้อมยื่นข้อเสนอปาดหน้าคว้าตัวกาเบรียล บาโบซ่าไปครองด้วยเช่นเดียวกัน แย่งกันเยอะขนาดนี้สงสัยจะเก่งจริง แต่จะแย่งกันเอามากองไว้ข้างสนามหรือเปล่าวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามช่องทางสื่อต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะจ๊ะ